18นะพี่เนาะ
ครับ
นะครับ True for You ในวันศุกร์นะครับคู่ที่9นี่พิเศษ
ครับ
นะครับพิเศษทั้งน้ำหนัก
ใช่
แล้วก็ <laughs> พิเศษทั้งเงินเดิมพันด้วย
ครับ
นะครับ ปกติเราจะเรียกว่าพี่มายหมูหวาน
ครับ
นะครับแต่ว่าไฟนี้ใช้ชื่อว่า
เท็ดดี้แบร์มวยเด็ด789ครับ
เท็ดดี้แบร์มวยเด็ด789เจอกับตีโฮ่ง
ครับผม
นะครับคู่นี้เคยเจอกันแล้ว 4 ครั้งนะครับไฟนี้เป็นไฟที่5ก่อนหน้านี้ที่เจอกัน4ครั้งสถิติเป็นไงพี่
สี่ครั้งครับ คือต่อยมาสองครั้งแรกผมแพ้เขา ที่ราชดำเนิน
ครับ
แล้วก็มาครั้งที่สามนัดส่งให้ชิงแชมป์ S1
ครับ
เราก็ซ้อมหนักเลย
อืม
แล้วไฟนั้นเราชนะเขาครับชนะคะแนน
อืม
แล้วมาครั้งสี่เราก็ไปต่อยบ้านนอกเนี่ยก็แพ้เขา
อืม
ต่อยมาสี่ครั้งชนะครั้งหนึ่งแพ้สามครั้ง
ไปชนะครั้งที่3
ครับ
ครั้งที่มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน
ใช่
ถ้าไม่มีเข็มขัดเราก็
ใช่ครับ แต่เต็มที่ทุกไฟจริงเต็มที่ทุกไฟครับ
<laughs> ไม่อยากเอาจริง <laughs> แล้วไฟเนี่ยไม่มีเข็มขัดแต่มีเดิมพันต้องเอาจริงนะพี่นะ
จะเอาจริงที่สุดในชีวิตเลยครับ ไฟนี้โคตรเหนื่อยเลยครับซ้อมเหนื่อยมากครับผม
ทำไมว่าไฟนี้ถึงโคตรเหนื่อยแล้วซ้อมเหนื่อยมากเพราะอะไร
คือ มันย้อนยุคแล้วมันแก้มือในรอบ10 กว่าปีด้วยครับ แล้วก็อยากให้คนดูได้ดูของดีๆแล้วมันๆอะไรนะครับผมก็เลยทำร่างกายให้เต็มที่ครับ
แล้วไฟสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยครั้งที่4เนี่ยนานหรือยังพี่
10 ปีที่แล้วครับ10 กว่าปีที่แล้ว
อุ้ย10 ปีเลยเหรอ
ใช่ใช่ ช่วงนั้นต่อยอยู่ปีประมาณ5 52 51อะไรประมาณเนี้ย ครับ
โอ้ยรอบ10 ปีเลย
ครับผม
ก็เลยต้องฟิตซ้อมหนักกว่าเดิมแล้วเห็นว่าเสี่ยโบ๊ทมีอัดฉีดตั้งแต่ยังไม่ได้ชกตั้งแต่ตอนซ้อมเขาให้ทำกี่กิโล
ครับ ตอนนั้นทำ10 กิโลครับ
ได้ไหมพี่
ได้10,000ครับก็เรียบร้อยครับกินตังค์เสียบนมา10,000แล้ว
ก็กินตังเสี่ยโบ๊ทเหมือนแล้ว10 โลนี่ใช้เวลาทำนานไหมเราทำยังไงพี่มีเคล็ดลับเปล่าเผื่อว่าได้เป็นวิทยาทานกับคนอื่นๆโดยเฉพาะสาวๆที่อยากลดน้ำหนักเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งเดือนครับก็
เดือนเดียวนะ
เราก็ครับผมก็เล่น weight ด้วยครับมีโค้ช weight training มา
อดข้าวอดน้ำเยอะไหม
ไม่ค่อยคุมเลยก็ข้าวก็กินปกติแต่น้อยลงไม่ได้กินแบบ เบิ้ลสองเบิ้ลสามอะไรเราคือหนึ่งก็คืออิ่ม
จากวันละกระสอบก็เหลือแต่ครึ่งกระสอบ
แล้ว แค่กระสอบ
<laughs> เยอะไปพี่
ครับครับก็มีวิ่งมั่งวิ่งครึ่งชั่วโมงอะไรแล้วก็เล่น weight อะไรครับ
ครับ ก็คือไม่ได้อดมากแค่ลดลงแล้วก็แต่ออกกำลังกายเล่นเวทให้มากขึ้นใครอยากลดความอ้วนเนี่ยเอาสูตรพี่มายหมูหวานไปใช้ได้นะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วลงจริงครับ ผมไม่เคยคิดว่าจะลดลงเลยวันนี้ คือมีโค้ช weight training มาก็
พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
30ครับตอนนี้
โอ้ย30พูดถึงดูจากอายุแล้วก็ไม่ได้ลดง่ายนะ
ครับครับคือแบบมันก็
ระบบเผาผลาญไม่ได้เหมือนเด็ก 18 20 นี่
ใช่ ใช่ครับผมล่อเป้ายังไม่ลงขนาดเล่น weight แล้ววิ่งอะไร ล่อเป้าทุกวันมันก็ไม่ค่อยลง
ปกติรอบเป้าให้ใคร
ก็เพชรมรกตพวกเพชรดำอะไรพวกเนี้ยครับ
เพชรดำ ก็ยังไม่ลงเท่านี้มาก่อน
ใช่ใช่ครับ แล้วมาซ้อมมวยกันลงอีก5 โลเนี่ย
ตอนนี้เหลือกี่โลพี่
120ครับ จาก135
จาก135เหลือ 120
ครับครับ
ซ้อมมากี่เดือนแล้ว
ซ้อมมวยเต็มๆมาก็1 เดือนเต็มครับ
ก็นั่นแหละโทษไปทำน้ำหนักด้วยที่ว่า10
ใช่แต่
โล
ใช่ครับแต่ทำน้ำหนักก็ก่อนหน้านั้นก่อนโควิดประมาณโควิดว่างๆเสี่ยโบ๊ทมีอะไรทำก็ท้าให้ลดน้ำหนัก ครับผมก็
ก็เลยเข้าโปรแกรมกัน
เข้าโปรแกรมเลยครับเงินไม่มีด้วย <laughs> ช่วงโควิดงานไม่มี
ไอเรื่องน้ำหนักไม่สำคัญสำคัญคือไม่มีตังค์นี่แหละก็เลยต้องทำ
ไม่มีตังค์แล้ว
<laughs> แสดงว่าไฟต์นี้เรื่องของการฟิตซ้อมเนี่ย จะพูดว่าดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาที่เจอกับพี่ตีฮงก็ว่าได้
ได้ครับเพราะ
ถูกไหม
เมื่อก่อนซ้อมบ้านนอกไม่เคยซ้อมอย่างนี้เลยอะซ้อมตามมีตามเกิดครับบ้านนอกคืออยากวิ่งก็วิ่งอยากเตะเป้าก็เตะแต่นี่คือจานฮอตเขาคุมอย่างดีเลย ต้องเตะเป้าไม่เตะไม่ผ่านความฟิตก็ไม่ได้ต่อยนะถ้าอยากย้อนยุคหรืออะไร
อ๋อนี่พี่ฮอตคุมเองเหรอ
ใช่ครับจานฮอตจะคุมการฟิตซ้อมทั้งทุกอย่างเลยครับ
เมื่อก่อนพี่ต่อยมวยชื่อ
สมเด็จพอพันตีครับ
ค่าตัวสูงสุดด้วยครับ
ก็30,000 บาทครับตอนชิงแชมป์ครับ ต่อยนานๆต่อยทีอะไรเงี้ยต่อยศึกวันทรงชัยครับครับผม
ก็ต่อยมวย
อ้วนครับ พวกโมเสสเมื่อก่อน
กี่โลเมื่อก่อนพี่กี่โล
ผมอยู่ประมาณ90 กิโลอะไรเงี้ยต่อยพวกโมเสสลูก
ก็เฉียด100เที่ยวนี้120 มิดไมล์เลย
ครับ ใหม่
ครับผม
ครับ
<laughs> อ่ะร่างกายหายห่วงนะครับแล้วก็ดูเจอกับพี่ตีฮงวันนี้มาตรวจร่างกายที่
ครับ
โรงพยาบาลยันยี
ครับ
ทำไมถึงต้องมาตรวจอะไรนี่ก่อน
ก็อาจารย์ฮอตเขา ให้มาเช็ควัดค่าไวเลสของหัวใจอะไรครับว่าเรา ถ้าเหนื่อยเกินไปเราจะช็อกไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คือเราก็ผ่านความฟิตเรียบร้อยแล้ว
ครับคือมาตรวจเพื่อความปลอดภัย
ครับผม ใช่ครับ
ขึ้นชกไฟนี้ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าผ่านมือหมอก่อนวันนี้วันที่
9ครับ
9ชกวันที่18 มาตรวจร่างกายให้ผ่านเรียบร้อยไม่งั้นก็ขึ้นชกไม่ได้
ครับผม ใช่ครับ
เรื่องความปลอดภัยก็สำคัญเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นะครับส่วนในเรื่องของจะชกให้แบบเต็มที่เพื่อเป็นกำไรของแฟนมวยก็เราทำหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับไฟที่เจอเป็นไงบ้างพี่ดูว่าการวางเกม
ครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับก็ตามสไตล์เลยครับที่กำลังเรามีสู้เต็มที่อยู่แล้วเดินไม่ถอยอยู่แล้วครับ ก็กะบี้กินที่กำลังเลยครับเพราะเราซ้อมมาดี
เชื่อว่าไฟนี้เรากำลังดีกว่าเขา
น่าจะดีกว่าเยอะครับดูแล้วโอ้มตอนนี้วันแรกๆที่ซ้อมเหนื่อยมากเลย
ครับ
ผ่านไป2-3 อาทิตย์รู้สึกว่าไม่เหนื่อยหายฟื้นเร็ว
2-3 อาทิตย์ก็อยู่ตัวละ
ครับ ใช่ครับผมแบบซ้อมตกใจเหมือนกันว่าเออว่ะซ้อมไปมันเริ่มไม่เหนื่อยเริ่มอะไรเริ่มอยู่ได้ไงครับ
แสดงว่ากับพี่ตีโฮงไฟนี้อาจจะไม่ใช่ไฟสุดท้ายของพี่
ครับก็เป็นไปได้ครับอาจจะมี
เพราะว่าร่างกายโอเคไง
ใช่ครับ
ในสีเสื้อของมวยเด็ด789เสี่ยแบงค์นั่งอยู่อัดฉีดเท่าไหร่พี่
ครับ ก็ขั้นต้นนี้ก็เสี่ยแบงก์ก็50,000 บาทครับ แล้วก็มีพวกพี่โยชิด้วยอีก20,000เสี่ยโบ๊ทอีกก็เป็นแสนครับไฟนี้
ถ้าชนะอัดฉีดล่วงหน้าแล้ว
100,000 บาทครับ
100,000
ครับไม่รวมค่าตัว
แล้วเงินเดิมพันนะครับ
เงินพันก็พวกเสี่ยเขาลงครับ
ตอนนี้ยอดเท่าไหร่ละ
เต็ม ยอดจริงๆอะมีอยู่3-4 แสนแต่ เต็มหมดแล้วก็เลยเหลือแสนเดียวก็ครับผม
อ้าวพี่ แล้วอยู่ที่นู่นใครจับป้องจับเป้าใครปล้ำใครทวนเชิงให้
ก็มี บุญเบิกฟ้าครับเทรนเนอร์เพชรดำที่อยู่ในค่ายแล้วก็มีพี่ก้องพิภพ
อืม
ช่วยปั้มพี่ฟ้าสุชนก็มาลุมปั้มด้วย
อืม
ลุม3คนครับลุมปั้มกันแล้วก็มีเพชรดำมาเล่นเชิงให้อะไรเงี้ย ครับผม
ฝากแฟนมวยทางบ้านหน่อยพี่
ครับก็ฝากแฟนมวยที่ทางบ้านครับก็ช่วยมาติดตามได้ทางเพจมวยเด็ด789ครับถ้าไม่ได้มาที่เวทีมวยรังสิตครับ
ครับ
18 กันยายนนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็ดูมวยมันๆได้เลยครับ
วันที่18เจอกันพี่ยืนหน่อยพี่ยืนหน่อย อยากให้เห็นว่าพี่ใหญ่ขนาดไหนพี่ยืนข้างหน้าเลย ผมยืนมิดไหม <laughs> มิดไหมผมอ่ะ <laughs> ดูสิใหญ่ขนาดไหนขอบคุณครับพี่